สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิสา พันละภะ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษโรงเรียนสตรีภูเก็ต ในวันนี้จะมาชวนทุกท่านร่วมเรียนรู้เกี่ยวกับฟิสิกส์อนุภาค ภายใต้หัวข้อประวัติการค้นคว้าวิจัยเกี่ยวกับการค้นพบอนุภาคมูลฐาน ซึ่งมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 อนุภาคด้วยกันค่ะ คือการค้นพบโพซิตรอนและปฏิยานุภาค การค้นพบมีซอนและมิวออน การค้นพบนิวตริโน และการค้นพบควาร์ก การค้นพบโพซิตรอนและปฏิยานุภาคเริ่มจากสมมติฐานของพอล ดิแรกที่ว่าน่าจะมีอนุภาคอีกชนิดหนึ่งซึ่งมีสมบัติเหมือนกับอิเล็กตรอน แต่มีประจุตรงกันข้ามอยู่ในธรรมชาติ จึงทำให้เกิดการศึกษาทดลองเพื่อยืนยันว่ามีอนุภาคชนิดนี้อยู่จริง โดยอาศัยการสังเกตรอยทางการเคลื่อนที่ของอนุภาคที่มีประจุที่มีทิศทางการเคลื่อนที่แตกต่างกันในห้องหมอก โดยคาร์ล แอนเดอร์สัน ซึ่งสนับสนุนสมมุติฐานของพอล ดิแรกนำไปสู่แนวคิดที่ว่าอนุภาคทุกชนิดมีคู่อนุภาคที่มีสมบัติเหมือนกันแต่มีประจุตรงข้าม เรียกว่าปฏิยานุภาค สำหรับการค้นพบมีซอนและมิวออนมาจากแนวคิดของฮิเดกิ ยูกาวะที่ว่าการที่นิวคลีออนสามารถอยู่รวมกันในนิวเคลียสโดยไม่แยกออกจากกันด้วยแรงผลักทางไฟฟ้าเนื่องจากมีแรงนิวเคลียร์ที่เกิดจากการแลกเปลี่ยนอนุภาคสื่อแรงระหว่างนิวคลีออนจึงทำให้เกิดแรงยึดเหนี่ยวนิวคลีออนให้อยู่รวมกันซึ่งน่าจะมีมวลประมาณ 200 เท่าของอิเล็กตรอน โดยคาร์ล แอนเดอร์สันร่วมกับคณะนักฟิสิกส์ชาวสหรัฐอเมริกาค้นพบมิวออนจากการศึกษารังสีคอสมิกซึ่งเป็นอนุภาคพลังงานสูงจากอวกาศและได้ค้นพบว่ามีอนุภาคชนิดใหม่ที่มีมวลใกล้เคียงกับที่ฮิเดกิ ยูคาวะได้ทำนายไว้ ต่อมาคณะนักฟิสิกส์ชาวอังกฤษได้ยืนยันการค้นพบมีซอนจากการใช้แผ่นฟิล์มบันทึกรอยทางการเคลื่อนที่ของอนุภาคจากรังสีคอสมิกในปีพุทธศักราช 2490 สำหรับการค้นพบนิวตริโนมาจากการเสนอแนวคิดของวอล์ฟกัง พาวลีที่พยายามแก้ปัญหาความไม่สมดุลของพลังงานก่อนและหลังการสลายให้บีตาที่ว่าพลังงานส่วนหนึ่งที่หายไปนั้นน่าจะมีอนุภาคชนิดใหม่นำพลังงานส่วนนี้ออกไปและอนุภาคนี้ต้องมีขนาดเล็กมากไม่มีประจุและได้รับการสนับสนุนจากแฟร์มีโดยแฟร์มีเรียกอนุภาคชนิดใหม่นี้ว่าที่พาวลีนำเสนอนะคะว่านิวตริโน โดยการยืนยันว่าอนุภาคนิวตริโนนี้มีอยู่จริงมาจากการทดลองของคณะนักฟิสิกส์ชาวสหรัฐอเมริกาโดยใช้ถังบรรจุน้ำผสมแคดเมียมคลอไรด์ขนาดใหญ่ซึ่งติดตั้งไว้ใกล้ๆกับเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่มีไอโซโทปกัมมันตรังสีสลายให้นิวตริโนจำนวนมากพอ ทำให้เกิดสัญญาณในถังน้ำที่สามารถตรวจวัดได้ ลำดับสุดท้ายค่ะคือการค้นพบควาร์กซึ่งมาจากการที่เกลมานได้จัดจำแนกอนุภาคต่างๆอย่างเป็นระบบภายใต้รูปแบบ 8 หนทาง และเขาทำนายว่าภายในของโปรตอนและนิวตรอนจะต้องมีอนุภาคมูลฐานชนิดใหม่เป็นองค์ประกอบ ซึ่งเขาได้ใช้ชื่อเรียกว่าควาร์ก การค้นพบควาร์กได้รับการยืนยันจากการทดลองของคณะนักฟิสิกส์ชาวสหรัฐอเมริกา โดยใช้เครื่องเร่งอนุภาคแนวตรงที่ยาวกว่า 3.2 กิโลเมตร เร่งอนุภาคให้มีพลังงานสูง ให้เข้าชนกับโปรตอนและนิวตรอน พบว่าอิเล็กตรอนบางอนุภาคมีการเบนออกไปจากแนวเดิม คล้ายกับการเบนออกจากแนวเดิมของอนุภาคแอลฟาในการทดลองของรัตเทอร์ฟอร์ด สรุปได้ว่าโปรตอนและนิวตรอนประกอบไปด้วยอนุภาคที่เล็กกว่าจำนวน 3 อนุภาค สอดคล้องกับการทำนายของเกลมาน